สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าเป้าเล็งนะครับ เอาแบบรวดเร็วฉับไวไปไวเลยนะครับ เริ่มมานะครับ ให้คุณกดที่ อี เอส ซี หรือ Option นะครับ ก็เนี่ยกด อี เอส ซี ปุ๊บ มาที่ Option นะครับ ปุ๊บ มาที่หน้า Control ครับ ไปที่ General หลังจากนั้นให้มาที่ Reticle ครับ ตรงนี้แหละครับคือตัวเป้าเล็งของพวกเรา โดยมันจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบนะครับ แบบแรกคือ Default ครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวละครเราใช้แบบไหนครับ อย่างฮันโซนะครับ ดูง่ายสุดแล้วก็คือแบบนี้ครับ ก็เป็นการกะระยะยิงธนูครับ กดเบาก็นี่ กดกลางก็อย่างนี้ กดไกลก็ตึก กดค้าง ต่อมานะครับจะเป็นการปรับแบบอ่า circle นะครับ ตามชื่อครับ วงกลม <laughs> ต่อมานะครับจะเป็น crosshair ครับ ก็ <laughs> ตามชื่ออีกแล้ว จะมี dot ตรงกลางแล้วก็เป็นรูปบวกอยู่ล้อมรอบมันนะครับนี่ ต่อมาครับคือ circle และ crosshair ครับ ก็คือไอ้สองอันแรกอะแหละมารวมกัน <laughs> ต่อมานะครับจะเป็นอันที่ผมใช้บ่อยที่สุดนั่นก็คือ dot นะครับนี่ครับ ชึบ นี่ครับก็เป็น dot เล็กๆอยู่กลางจอนี่แหละครับ โดยถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจนะครับ หรืออยากจะปรับเพิ่มเนี่ยคุณสามารถมาปรับที่ช่องนี้ได้เลยนะ อยู่ด้านล่างของตัว type นะครับ ก็คือไอตัว ห้า ช่องเนี่ย กดด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า advanced ให้คุณกดเข้าไปครับนี่ครับ คุณก็สามารถปรับสีปรับอะไรได้ แล้วแต่เลยครับ ก็อันนี้ก็เชิญไปปรับกันเอาเองนะ ผม ชอบ dot อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ <laughs>